ร้านราเมงโต้กลับประกาศลั่นไม่ต้องมาอีก หลังไม่พอใจคู่รักสั่งราเมงถ้วยเดียวแบ่งกัน วันนี้นะคะกุ้งกิ้งจะมาเล่าประเด็นที่กำลังเป็นเรื่องราวสดๆร้อนๆที่เกิดจากการไปกินราเมนกันค่ะ ประเด็นนี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี่เองค่ะทุกคน มีคู่รักคู่หนึ่งนะคะ เดินทางไปที่ร้านเมนยะคิริวนะคะ ที่จังหวัดไซตามะประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วสั่งราเมนแค่ชามเดียวค่ะทุกคน ทางร้านราเมนเนี่ยจะได้เข้าไปสอบถามทั้งคู่นะคะว่าทำไมถึงสั่งราเมนแค่ถ้วยเดียวชามเดียวนะคะ ทางคู่รักที่มาด้วยกันก็ได้ตอบกับทางร้านไปว่าตนนะคะเคยมาที่ร้านนี้แล้ว และก็เคยสั่งแบบนี้ค่ะ แต่ทางร้านเนี่ยก็ได้ยืนยันกับทั้งคู่ไปนะคะว่า ทางร้านไม่ได้มีนโยบายนะคะ ให้ทำแบบนี้ ทั้งคู่ต้องสั่งอาหารคนละ1ชามค่ะ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทางร้านนะคะ สุดท้ายแล้วเรื่องนี้นะคะ ก็จบลงที่ทางร้านเนี่ยคืนเงินให้กับทั้งคู่ไป และได้ไล่ทั้งคู่ออกจากร้านไปนั่นเองค่ะ หลังจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทางร้านเมนยาคิริวก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดลงใน X นะคะ เพื่อประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ ว่าถ้าใครมาทำแบบนี้กับทางร้าน ก็เตรียมตัวเตรียมใจที่จะโดนไล่ออกไปได้เลยนะคะ ทางร้านเนี่ยไม่ต้อนรับคนที่จะมาสั่งราเมงชามเดียวและแบ่งกันกินค่ะ ด้านนี้นะคะถือเป็นการตอกย้ำธรรมเนียมด้านอาหารในร้านราเมงของญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตามมารยาทเวลาเราเข้าร้านอาหารที่ญี่ปุ่นนะคะ อย่างน้อยต้องสั่ง 1 ชามต่อ 1 คนเสมอค่ะ เพราะเขาถือว่าการสั่งมาแล้วกินไม่หมดก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียมารยาทแต่การที่ไม่สั่งต่างหากค่ะที่เสียมารยาทค่ะ ซึ่งเมนูในร้านเมนยาคิริวก็มีทั้งชามเล็กชามใหญ่ให้เลือกรับประทานกันได้นะคะ ดังนั้นถ้ากลัวว่าจะทานไม่หมดก็สามารถติ๊กเลือกชามเล็กมาทานกันได้ค่ะ แต่ถ้าหากไปด้วยกันแล้วสั่งชามใหญ่เพียงแค่ชามเดียว แล้วมาแบ่งกันกินเตรียมตัวเตรียมใจโดนไล่ออกจากร้านได้เลยนะคะ ธุรกิจจำนวนไม่น้อยเลยนะคะในญี่ปุ่น ที่มีธรรมเนียมให้ปฏิบัติกันอย่างจริงจัง และเรียกได้ว่าศักดิ์ศรีในการทำธุรกิจในญี่ปุ่นค่อนข้างสูงและมั่นคงมากค่ะ ถ้าใครไม่ทำตาม หรือไม่สามารถปฏิบัติตามข้อปฏิบัติได้ ก็คือไม่ต้องมาใช้บริการกันอีกเลยค่ะ และทางเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็มีการยืนยันที่จะไม่ให้บริการแก่ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทางภาคธุรกิจปฏิบัติเพื่อยืนยันถึงศักดิ์ศรีและธรรมเนียมในการทำธุรกิจนั่นเองค่ะ เราได้บอกเล่าเรื่องราวที่เป็นประเด็นกันไปแล้วนะคะกุ้งกิ้งจะมาขอแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับราเมนให้ฟังกันอีกสักนิดนึงค่ะ เราจะมาพูดถึงราเมนจับกังสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ หรือที่ปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าราเมนสไตล์จิโร่กันนั่นเองค่ะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าราเมนในญี่ปุ่นชามค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียว แต่ราเมงจับกังใหญ่เป็น 2 เท่าของราเมงปกติในญี่ปุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญมีท็อปปิ้งพูนชามเลยค่ะ โดยท็อปปิ้งทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นถั่วงอกนะคะ ท็อปปิ้งว่าเยอะและพูนชามแล้ว ใต้ถ้วยเนี่ยยังเยอะขึ้นไปอีกค่ะ มีทั้งเส้นและหมูชาชูเขาจะปรุงรสด้วยกระเทียมสับค่ะ และน้ำซุปที่เต็มไปด้วยน้ำมันหมูที่มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ โดยที่ราเมนในญี่ปุ่นนะคะ เริ่มมาจากร้านที่ชื่อว่าราเมนจิโร่ค่ะ เป็นร้านขวัญใจ นักศึกษาในโตเกียวนะคะ ซึ่งเกิดในช่วงหลังศตวรรษที่ 20 นักศึกษาจะชอบร้านราเมงประเภทนี้มากเพราะว่าให้เยอะแล้วก็อร่อยนะคะ เพราะจุดขายของราเมนจิโร่เขามีจุดขายที่ปริมาณและท็อปปิ้งที่ล้นชามนั่นเองค่ะ จากความนิยมของราเมนจิโร่นะคะทำให้ทางร้านสามารถขยายสาขาและขายแฟรนไชส์ไปมากมายเลยทีเดียวค่ะ แต่เมื่อขายดีและฮิตแบบนี้นะคะ แน่นอนก็จะมีร้านอื่นๆ เปิดตามขึ้นมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะทำให้ร้านราเมงสไตล์นี้นะคะผุดขึ้นเยอะมากมายในญี่ปุ่นค่ะ เพราะสำหรับชาวญี่ปุ่นแล้วอาหารที่ชื่อว่าราเมนถือว่าเป็นอาหารที่ปกติทั่วไปเลยนะคะ ไม่ได้มีทรัพย์สินทางปัญญาคุ้มครอง ดังนั้นนะคะ ใครจะลอกเลียนแบบขึ้นมาหรือจะเปิดขึ้นมาก็ไม่ผิดค่ะ และสิ่งนี้จึงทำให้ราเมนสไตล์จิโร่มีทั่วไปในญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ แน่นอนเลยนะคะว่าการกินราเมนเขาจะมีขนบธรรมเนียมและข้อปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานค่ะ ซึ่งการเข้าร้านราเมนทุกคนในประเทศก็ต้องรู้ขนบธรรมเนียมและข้อปฏิบัตินะคะ ร้านราเมงส่วนมากจะเป็นพื้นที่จำกัด และที่นั่งของลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นบาร์ยาวๆ ให้เรานั่งคนต่อคนไปเรื่อยๆ ดังนั้นทุกคนที่เข้ามาในร้านจำเป็นต้องสั่งอาหาร จะไปนั่งเฉยๆรออีกคนทาน หรือสั่งแค่น้ำอัดลมหรือน้ำชามานั่งรอ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมารยาทนะคะและสิ่งนี้นะคะจึงทำให้เกิดประเด็นที่เป็นข่าวข้างต้นที่ได้พูดไปตอนต้นคลิปนั่นเองค่ะ อย่างที่สุภาษิตเขาว่านะคะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม เคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ บอกเล่าแชร์เรื่องกับกุ้งกิ้งต้องขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนมีข้อมูลอยากเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ และถ้ามีข้อมูลหรือว่าเล่าอะไรตกหล่นต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ นี่เพิ่งเป็น EP แรกแล้วก็จะพยายามพัฒนาการเล่าเรื่องให้สนุกขึ้นไปมากกว่านี้นะคะ ทุกคนสามารถมาแชร์เรื่องราวหรือบอกเล่ารายละเอียดต่างๆ ที่อาจจะมีเพิ่มเติมมากกว่านี้ ให้ทางทีมงานได้รับทราบ หรือว่าให้ทางเพื่อนๆที่มารับชมคลิปเดียวกันได้รับทราบร่วมกันได้นะคะ หรือมีเรื่องไหนที่อยากจะฟังเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ